อะไรยังไงเมื่อบาร์เซโลนาเล็งคว้ากราเฟนเบิร์กเสริมแกร่งในช่วงซัมเมอร์หน้านะ อะไรยังไงบททดสอบอาเน่กุริชิลิเวอร์พูลหมดออร่ากับทีมคู่แข่งไม่กลัวแล้ว อะไรยังไงเมื่อลิเวอร์พูลติดมาครึ่งทีมเผยเชื่อทีมยอดแย่พรีเมียร์ลีกประจำนัดที่ สิบเอ็ด ในครั้งนี้ ยังคาใจอยู่ดีเมื่อลิเวอร์พูลตัดสินใจแล้วว่าปม วี อาร์ ริบประตูในเกมแพ้แมนซิตี้ในครั้งนี้
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าวลิเวอร์พูลแฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะข่าวลิเวอร์พูลนั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว โดยการนี้ทางด้านของสื่อดังฟิชชาเจตรายงานข่าวบอกว่าบาร์เซโลนากำลังวางแผนในการเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์ปีหน้าโดยที่มีชื่อของไบรอันกราเฟนเบิร์กมิดฟิลด์ชาวดัชของลิเวอร์พูลเป็นหนึ่งในเป้าหมายหลักในครั้งนี้หลังจากตัวนั้นทำผลงานได้โดดเด่นภายใต้การคุมทัพของอาร์เน่ สล็อตแม้บาร์เซโลนาจะไม่ทุ่มเงินมหาศาลในตลาดซื้อขายช่วงหลังเนี่ยแต่ก็ยังคว้าตัวผู้เล่นคุณภาพเข้ามาอย่างดานี่โอโมและก็โจนกราเซียซึ่งก็ถือว่าเป็นการเสริมแกร่งเชิงโครงสร้างขณะเดียวกันสโมสรก็พยายามจะฟื้นฟูสถานะทางการเงินเพื่อจะกลับมาลงทุนในตลาดนักเตะได้เต็มที่อีกครั้งกราเฟนเบิร์กในวัย ยี่สิบสาม ปีก้าวขึ้นมาเป็นหนึ่งในกำลังสำคัญของลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้โดยที่เปลี่ยนบทบาทจากกองกลางเชิงรุกมาเป็นมิดฟิลด์ตัวรับได้อย่างลงตัวแล้วด้วยสไตล์การเล่นที่ชาญฉลาดและก็ท่าทางหลบหลีกแรงกดดันทำให้หลายคนนั้นเปรียบเทียบกับเซอร์คิโอ บุสเกตยุคหนุ่มและยังคงเป็นหนึ่งในแข้งที่สล็อตเลือกใช้งานเป็นประจำโดยบาร์เซโลนามีตัวเลือกตำแหน่งมิดฟิลด์อยู่แล้วอย่างเฟรงกี้ เดยองและก็เปรดีแต่ว่าทั้งคู่นั้นเป็นแนวเพลย์เมเกอร์มากกว่าหากได้กราเฟนเบิร์กเข้ามาเสริมจะช่วยเพิ่มความแข็งแกร่งและก็สมดุลในเชิงรับให้กับแดนกลางของทีมได้มากยิ่งขึ้นอย่างไรก็ตามการดึงตัวแข้งรายนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะลิเวอร์พูลน่าจะตั้งค่าตัวที่สูงและไม่ต้องการจะปล่อยนักเตะคนสำคัญออกไปง่ายๆซึ่งอาจจะเกินขอบเขตการใช้จ่ายของบาร์เซโลนาในสภาพการเงินปัจจุบันอีกทั้งหากว่าดาวรุ่งอย่างทางด้านของมาร์คเบอร์นัสและก็มาร์คกาชาโดพัฒนาฝีเท้าขึ้นมาตามที่คาดการเอาไว้เดี๋ยวนี้อาจจะไม่ใช่ความจำเป็นเร่งด่วนของทีมด้วยเหตุนี้เองความสนใจของบาร์เซโลนาในกราเฟนเบิร์กนั้นจึงยังเป็นเพียงแค่กระแสข่าวเบื้องต้นแต่ก็ถือว่าเป็นอีกสัญญาณว่าทีมเจ้าบุญทุ่มยังคงจับตาตลาดนักเตะอังกฤษอย่างใกล้ชิดเพื่อจะเสริมความแข็งแกร่งในอนาคตอันใกล้นี้ เอาละยังไงเมื่อทางด้านของทางฝั่ง รุดกุลิตบอกว่าลิเวอร์พูลภายใต้การนำของอาร์เน่ สล็อตกำลังเผชิญบททดสอบใหม่หลังฟอร์มตกหนักจนคู่แข่งไม่หวั่นอีกต่อไปพร้อมเตือนเจเก้นคล็อปอย่าหวังหวนที่จะคืนถิ่นแอนฟิลด์เพราะอาจทำลายภาพลักษณ์ความยิ่งใหญ่ในอดีตได้โดยรุดกิลิตตำนานดาวเตะชาวดัตช์เองก็แสดงความเห็นว่าตอนนี้บรรดาคู่แข่งเริ่มที่จะไม่กลัวลิเวอร์พูลอีกต่อไปแล้วหลังจากที่พวกเขามีผลงานย่ำแย่อย่างต่อเนื่องในช่วงที่ผ่านมา แม้ว่าได้แชมป์พรีเมียร์ลีกไปครองเมื่อฤดูกาลก่อน และก็ออกสตาร์ทซีซั่นนี้ได้ด้วยการชนะติดๆกัน แต่ช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมานี้หงแดงลิเวอร์พูลแพ้เยอะมากเลยนะ จนถึงขั้นปราชัยในลีกห้านัดเข้าไปแล้ว จากการลงเล่น สิบเอ็ด เกม ซึ่งมันก็ทำให้อาร์เน่ สล็อต เฮดโค้ชของทีมเจอกับแรงกดดันอย่างหนักตามไปด้วยในครั้งนี้ โดยกริชบอกว่าตอนนี้เขานะครับผมสล็อตต้องพิสูจน์แล้วว่าเขาเนี่ยเป็นของจริง เวลาคุณชนะคุณสามารถทำตนเองดูเหมือนว่าเป็นผู้ที่ถูกต้องได้อยู่เสมอ เป็นเรื่องธรรมดา แต่มันจะถึงบางช่วงที่สถานการณ์มันตรงกันข้าม ตอนนี้คุณจะต้องเจอกับเรื่องของสถานการณ์แบบนั้น คุณต้องหาคำตอบให้ได้นะว่าตนเองต้องทำอะไร เพื่อที่จะทำให้ทีมกลับมาอยู่บนเส้นทางที่ถูกต้อง ซึ่งของแบบนี้แล้วมันต้องใช้เวลา ประเด็นก็คือตอนนี้ไม่มีใครกลัวลิเวอร์พูลอีกแล้ว ออร่ามันหายไปแล้ว และมันต้องใช้เวลาสักหน่อยกว่าที่พวกเขาจะเอาสิ่งเหล่านั้นกลับมาได้กุริตเองได้กล่าวด้วยนะว่าเจเก้นคล็อปไม่ควรที่จะกลับไปรับงานคุมลิเวอร์พูลครั้งนี้เด็ดขาดเพื่อที่จะเป็นผลดีต่อตัวคล็อปเอง เพราะหากกลับไปแล้วทำผลงานได้ไม่ดีพอ มันก็อาจจะส่งผลเสียต่อสิ่งที่ดีที่เคยทำเอาไว้ในอดีต ผมไม่เชื่อว่าคุณจะเจอกับพนักของสถานการณ์แบบเดียวกันก่อนหน้านี้ และผลลัพธ์แบบเดียวกันกับก่อนหน้านี้ มันเป็นเรื่องที่อันตรายเป็นอย่างมาก โดยความอันตรายที่ผมพูดถึงก็คือมันเป็นไปได้ยากที่คุณนั้นจะทำผลงานได้ดีแบบเดิมได้ ดังนั้นผมจะคิดว่าคล็อปไม่ควรจะกลับไปรับงานเด็ดขาดเมื่อพิจารณาถึงผลงานอันยอดเยี่ยมที่เขาเคยทำเอาไว้กับที่นั่น ที่ผมพูดแบบนั้นก็เป็นเพราะผมชอบคล็อปนะ ผมเองอยากจะมีออร่าแบบเขา เขาไม่ควรที่จะกลับไปต้องแตะต้องมันด้วยซ้ำไป ถ้าเขาอยากจะกลับไปทำงานคุมทีมจริงๆ ก็ไปรับงานกับที่อื่นเอาก็ได้ในครั้งนี้ เอาละยังไงเมื่อทางด้านของทางฝั่งนะผมทีมยอดแย่พรีเมียร์ลีกประจำสัปดาห์ที่ สิบเอ็ด ประกอบไปด้วยผู้เล่นลิเวอร์พูลมากถึง ห้า ราย หลังเจอผลงานเกมแย่แพ้แมนเชสเตอร์ซิตี้ไป ศูนย์ต่อสาม เมื่อช่วงวันอาทิตย์ที่ผ่านมามีใครกันบ้างไปดูกัน โดยทีมยอดแย่พรีเมียร์ลีกประจำสัปดาห์ที่ สิบเอ็ด นั้นก็จะมีผู้รักษาประตูดาบิดตารายาของอาร์เซนอล ก็หลังจะเป็นเปโดเปโรของสเปอร์ คอนเนอร์แบชลีของลิเวอร์พูล อิบราฮิมาโกนาเต้ของลิเวอร์พูลอาเดเรียงทรุฟแฟร์ของบอร์มัส กองกลางก็จะมีอเล็กซิส แม็ค อัลลิสเตอร์ของลิเวอร์พูล ปาฟมาธาซาของสเปอร์ ฟอเรียนเวียดของลิเวอร์พูล กองหน้าก็จะมีโอโกเอกิเดเล่ของลิเวอร์พูล เอวาดิสันของบอร์มัส และก็อองตวนเชเมโยของบอร์มัส โดยกันนี้ยังคงคาใจเมื่อลิเวอร์พูลตัดสินใจแล้วปม วี อาร์ ที่ริบประตู เกมแพ้แมนเชสเตอร์ซิตี้โดยงานนี้นักของทางฝั่งลิเวอร์พูลได้ติดต่อไปยังด้านขององค์การอองค์กรผู้ตัดสินฟุตบอลอาชีพแห่งฟุตบอล พี จี เอ็ม โอ แอล หลังจากที่เกิดจังหวะปัญหาในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดล่าสุดที่ออกไปแพ้แมนซิตี้ ศูนย์ต่อสาม เมื่อช่วงวันอาทิตย์ที่ผ่านมา จังหวะดังกล่าวเกิดขึ้นในช่วงนาทีที่ สามสิบแปด ขณะที่แมนซิตี้นำไป หนึ่งต่อศูนย์ เมื่อฟานไดจ์มงลูกเตะมุมเข้าไปแต่ว่าโดน วี เอ อาร์ ทำหน้าที่โดยไมเคิลโอลิเวอร์ริบประตูคืนซึ่งให้เหตุผลบอกว่าแอนดี้บาร์บาสัน อยู่ในตำแหน่งล้ำหน้าและก็มีส่วนต่อการป้องกันประตูของจานรุจิดอนนารุมาอย่างไรก็ตามเสียงส่วนใหญ่เชื่อว่าโรเบิร์ตสันไม่ได้บดบังมุมมองดอนนารุมาเลยและควรจะเป็นประตูตามที่เสมอหนึ่งต่อหนึ่งของลิเวอร์พูลก่อนจะกลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของเกมที่ทำให้แพ้แมนซิตี้ไปในท้ายที่สุดล่าสุดนั้นมีการเปิดเผยว่าลิเวอร์พูลติดต่อสอบถามองค์กรผู้ตัดสินฟุตบอลอาชีพแห่ง พี จี เอ็ม โอ แอล ซึ่งแหล่งข่าวเปิดเผยว่าจุดยืนของแดนลิเวอร์พูลไม่ใช่เพื่อเรียกร้องหรือว่าร้องเรียนแต่เป็นการแสดงความกังวลใจเกี่ยวกับการตัดสินใจจังหวะริบประตูของเฟอร์จิล ฟานไดจ์โดยการรายงานข่าวระบุอีกว่าลิเวอร์พูลนั้นอย่ารับผลเกมการแข่งขันแต่การติดต่อไปยังฮาวเวิร์ดเวฟหัวหน้าผู้ตัดสินของ พี จี เอ็ม โอ แอล เพื่อจะแจ้งความกังวลใจนั้นเกิดขึ้นเพราะว่าหงส์แดงลิเวอร์พูลเชื่อว่าเหตุการณ์นี้ไม่ควรจะปล่อยผ่านไปโดยที่ไม่มีการโต้แย้งหรือว่าตรวจสอบเนื่องจากว่าจังหวะอื่นๆที่คล้ายกันนั้นตัดสินใจไม่เหมือนกันผลการแข่งขันนัดล่าสุดทำให้ลิเวอร์พูลพ่ายเป็นนัดที่ห้าจากทั้งหมดสิบเอ็ดเกมในฤดูกาลนี้มีสิบแปดแต้มเท่าเดิมนะฮะหล่นไปอยู่อันดับที่แปดตามหลังจากฝูงอาร์เซนอลเพิ่มเป็นแปดแต้มส่วนแมนซิตี้มีเพิ่มเป็นยี่สิบสองแต้มรั้งอันดับที่สองไล่ที่มาเป็นปืนใหญ่เหลือเพียงแค่สี่แต้มเท่านั้น แอนดี้ โรเบิร์ตสันแบ็กซ้ายรองกัปตันทีมลิเวอร์พูลยอมรับว่าทีมยังไม่คิดในเรื่องของลุ้นแชมป์ในเวลานี้และขอโฟกัสกับผลงานและก็กลับมาชนะได้สม่ำเสมอผ่านครึ่งทางของฤดูกาลค่อยกันมาว่าอีกทีโดยแอนดี้ โรเบิร์ตสันแบ็กซ้ายลิเวอร์พูลยอมรับแบบไม่อ้อมค้อมว่าหงส์แดงลิเวอร์พูลนั้นกำลังเผชิญกับภารกิจสุดหินในการไล่ล่าตำแหน่งแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้หลังพ่ายไปแมนเชสเตอร์ซิตี้ศูนย์ต่อสามจนหล่นไปอยู่อันดับที่แปดของตารางคะแนนโดยความพ่ายแพ้ที่ เอ ที อาร์ Stadium นั้นถือว่าเป็นเกมที่ห้าจากทั้งหมดหกนัดหลังสุดในลีกที่หงส์แดงลิเวอร์พูลไม่สามารถจะเก็บชัยชนะได้ส่งผลให้พวกเขามีแต้มตามหลังจากฝูงอย่างอาร์เซนอลถึงแปดแต้มหลังผ่านไปสิบเอ็ดนัด ซึ่งโรเบิร์ตสันได้กล่าวบอกว่าแน่นอนตอนนี้เราทำได้ให้ตัวเองต้องเจอกับเส้นทางที่ยากลำบากในการกลับมาลุ้นแชมป์แต่ผมคิดว่าตอนนี้ยังเร็วเกินไปที่จะพูดถึงเรื่องเรื่องนี้เราต้องกลับมาเก็บแต้มให้ได้อย่างต่อเนื่องก่อนช่วงคริสต์มาสแล้วค่อยมาดูกันอีกทีว่าเรานั้นยืนตรงไหนผมไม่คิดนะว่าเราสามารถจะพูดถึงการคว้าแชมป์ได้ตั้งแต่เนิ่นๆในฤดูกาลนี้ไม่ว่าคุณจะอยู่ตำแหน่งใดก็ตามทีแต่คุณจำเป็นจะต้องเริ่มชนะเกมอย่างสม่ำเสมออีกครั้งเพื่อให้เรื่องนั้นเข้ามาเป็นประเด็นที่ต้องพิจารณามันไม่ใช่คำถามที่คุณหรือว่ากำลังถูกพูดถึง ว่าคุณนั้นอยู่ในห้องแต่งตัวหรือว่าทำนองนั้นอย่างแน่นอนในขณะนี้ซึ่งดาวเตะในวัย สามสิบเอ็ด ปียังย้ำอีกว่าสิ่งสำคัญที่สุดในตอนนี้ก็คือโฟกัสที่ฟอร์มของตนเองและก็พยายามที่จะกลับไปสู่มาตรฐานเดิมให้ได้ไวที่สุดในขณะนี้เรารู้ดีนะว่าเราทำได้ดีกว่านี้เราแค่ต้องกลับมาเล่นในระดับที่เราคุ้นเคยให้ได้อย่างสม่ำเสมอถ้าทำได้เราจะกลับมาเก็บแต้มและก็ขยับอันดับขึ้นไปครั้งนี้ได้อย่างแน่นอนนะและข่าวที่คุณในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้เดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปขอบคุณทุกคนที่รับฟังกันครับ